สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนเนาะ พบพ้อกันกับเขยหล่าคือเก่า แต่อยู่ช่องน้องสาวหล่าพี่น้อง
หนาวอีหลี
มื้อนี้เฮาสิมาเล่นน้ำ
กับบ่าวยอด
ฮู้ได้อย่างเดียวว่าขนาดเหยียบนี่
<laughs> ยังเย็นบ่
น้ำแตก
ดำลงหน่อยดำ
ลงบ่ได้
เป็นหยัง
ได้ ลอยแล้วดำ ถ้ามันหนาวอยู่ลุ่มแล้วมันอุ่น
โดนแล้วน้องบ่ได้มาส่อนนี่
เฮามาเทื่อแรกพี่น้องใน
แต่
พายเขาเจ้า
ไปส่อนแต่
ไปทางไหน
พายเขาอ่าวเนาะ รอลุ้นพี่น้อง จักสิได้หรือบ่ เย็นอยู่บ่เฮ้ย
ดังไฟอยู่ที่ดำ
ไฟหนาวขึ้นรถได้
ไปนะ รถเมือแล้วบ่ ยังมีรอคิว ดำโตก็รอคิวบ่
สบายดีป้าลุงทุกคนสบายดีบ่ มื้อนี้ก็พบพ้อกับน้องดำกับ
กับหยัง
เขยหล่าเนาะ
ไผอีก
กับบ่าวยอด
ไปทางพุ้นแล้วบัดนี้ บาดแรกแหกหมาน รอลุ้นรอชมกัน ขึ้นทางนั้นเลยบ่เฮ้ย ไปดำมา เป็นจั่งใดเฮ้ย คือหนาว
เว้ากันแล้ว
ว่า
สิพากันเมือ หนาวอีหลี ป๊าด น้ำท่วมบาดนี้
สั่น
ลงแล้วบ่
น้ำท่วมหัวเข่าบ่
มันสิท่วมหัวเข่านี่
สบายดีป่ะลุง
เฮ้ย
สบายดีป่ะลุง
เก่งพอ โอ้ เอาไปไหน
ลอยเอาล่ะ ลอยส่อนนะพี่น้องเอ้ย เสียงดังกับ ดังกันดังไฟนะ อุ้ย กุ้งออกเบิด ฮ่องบ่เนี่ย มันเป็นฮ่องเนาะ พี้ ทางนี้สิดังไฟให้เลย ดังอยู่เนาะ พี้ดำ ดังใกล้ๆน้ำแน่ พี้ เออ บ่ลามดอก ครอบครัวน้องดำมาห้าพี่น้อง เหลือสองอยู่เฮือน บ่มีไม้ใหญ่บ่ ป้า บ่าวยอดเห็นแต่หัว ป้า คือเอาไปไกลแท้เฮ้ย ไคแต่ผู้รอคิวเนาะ เออ รอคิว มีสองคิวเด้ ປາດເຕີ ເຮີ້ຍ ຫຼານຖາມນັ່ງເລິກບໍ່? ຄື ຫ້ວຍ ໃຫ້ໄປພຸ້ນຕິ. ຖືກຢູ່. ມັນລະບໍ່ຖືກບໍ່?
ມັນຄ່ຳ ມັນຍັງບໍ່ຄ່ຳ. ບາດແລກ ບາດແລກເນາະພີ່ນ້ອງ.
ມັນກໍຖືກຢູ່. ຫານ້ອຍ ເອົາຄຸມາ ເອົາຄຸມາເລີຍເນາະ.
ເອີ ມາກັບພີ່ຢູ່.
ຫັ້ນນະ
ເຮົາບໍ່ລ້າງກ່ອນບໍ່? ເອົາຫຼືບໍ່?
ເກັບເອົາໂລດ ເກັບເອົາເທື່ອລະໂຕ.
ເກັບເອົາບໍ່?
ນະ ມັນມີຢູ່.
ເອີ ໄດ້ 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 ໄດ້.
ເອົາມາຍັງຖົງຢາງນະ.
ຖົງຢາງ
ຈັກ 100 ບາດກໍໄດ້ຫຼາຍໂຕເຕີບຢູ່ເນາະ.
ອັນ 100 ບາດ.
ປາໂທ້ ກຸ້ງ
ມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ເນາະ.
ເກັບ ເກັບ ຢ່າໄປຢຽບລູກ ຢ່າໄປຢຽບ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ແມ່ເກັບເບິ່ງ.
ຢ່າໄປຢຽບລູກ.
ເອີ
ມັນຊິບໍ່ແຊບ.
ຜູ້ໄປກອງໄຟເລີຍ.
ແລ້ວ ກະໄຟເລັ່ງບໍ່ ກະໄຟເລັ່ງບໍ່ຂຶ້ນ ລົມມັນຂີດໄດ້.
ມືປຽກແຫ້ງແລ້ວແຫຼະ.
ເກັບໃຫ້ໜ້ອຍ
ເກັບກໍໄປດັງໄຟແດ່.
ໂອ້ຍ ກໍລະວ່າຖືຄືອັນນ້ອງອັນອ້າວຄຳນະ ປາດໂທ້.
ເຕັມອີ່ຫຼີຫອຍນະ.
ລາວຊື້ບໍ່?
ເກັບເອົາຂອງລາວໄປຍັງວະ?
ຫຶ? ຍັງວ່າຫອຍເອົາລົງຄືເກົ່າຫວາ? ຫອຍລາວຊື້
ເອົາລົງ ເອົາລົງ.
5 ບາດ ພໍດີ ພໍດີອີ່ມນະ ສອງຄອບຄົວ.
ງາມຢູ່ເນາະ ກຸ້ງເນາະ.
ເຄື່ອງມາ ລົງມາ ລົງມາ.
ແຕ່ກຸ້ງງາມໆ.
ໄດ້ກຽດໃຫ້ມັນແລ້ວ ຈັ່ງສອນໃຫ້ມັນແລ້ວລະ.
ມາ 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 ມາເກັບ ມາເກັບ.
ໜາວ.
ເກັບກຸ້ງໄດ້ນະ ໜາວ.
ສັ່ນແດດ
ໆ ສັ່ນແດດໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜາວອີ່ຫຼີເນາະ.
ໜາວຈົນສັ່ນ.
ຂະໜາດໄວລຸ້ນຍັງ
ໜາວອີ່ຫຼີ
ເນາະ.
ເຮັດເອົາ ຈັກລົມໃນໃສ.
ບໍ່ໄດ້ເຮັດເອົາຈັກດີ.
ໜາແຕກນະ ບໍ່ເປັນ
ມືຈົນສັ່ນ.
พิงโลดเจ้านะ พิงอุ่นแล้วมันสิบ่อยากลง
เส้นข้าวแล้วกระตุกแล้วมึงเนี่ย เส้นกระตุกแล้ว
มันก็ถืกอยู่เนาะ
ถืก กุ้งงามเด้ ใสๆ
แต่โตมันอยากสั่น
แต่กุ้งอยากสั่นบ่
โต
มันต้องปีหน้าพุ้น มันสั่นไปนี่ อีกปีหนึ่งสิใหญ่กว่านี้บ่จัก
ย่านน้ำ
ห้องอันนี้เด้พ่อเจม
บ่เว้า นี่แถวนี้แหละกุ้งมันแซ่บ กุ้งนี่หลาย แล้วก็มาสอนอีก
ผู้ใดก็เอาแต่หม่องเดียวนี่บ่
ค่ำๆ มันเข้าตะพัง โอ้ย มีแต่กุ้งในซอก
สั่นลงดูบัดนี้ สั่นลงดินมึงดู
ตกน้ำเด้อ บาดสองพี่น้อง <coughs> ลมแฮงๆ ตอนนี้
อยากมาเบิ่งแต่แหย่แต่แล่นแหย่ตัวนี้เห็นเลยเด้ ปิ้งบ่หลายปานใด
อันนี้จะอิหยังมัน ฮู้เหรอ ฮะ มันออกบ่ กดแมงซอน
แล้วพอเจ็บนะ พอเจ็บในปี ประมาณนึงเลย
ปิ้งบ่
น้องแมงซอนบ่นี่ เพิ่งจะรู้นะเนี่ย
มันอยู่หกป่าไม้
แต่ยังบ่ฮู้เนาะ คันแม่นฮู้นี่มุ่นปุ้ย ชุมเธอจะไปขึ้นทางใดเนาะ
เจ้าจะขึ้นทางใด ทางรถพู้นบ่ ไปเลยบ่
ว่าที่สอดเฮือนกึกรอบนี้
เป็นตาอยู่บ่ เป็นตาตา
ลงแล้วกระโดด น้องดำร้องเพลงให้ฟังอีกพี่น้องเอ้ย กลางคืนมันค่ำกว่านี้มันก็สิได้อยู่เนาะดำเนาะ
ได้
เคยมาสอนอยู่เนี่ย
บ่เคย
บ่เคยจักเทื่อ
บ่เคยจักเทื่อ
แม่น
เลิก
คือฮู้ว่ามันเลิก
ลงบ่ได้ ของเป็นห้อง
เลิกบ่ทำหน่อย เลิกบ่ ใช่บ่าวซินน่ะ ใช่ แม่นบ่ บ่าวซินกับไผ
บักยอด
อ้ายยอด บ่าวซินกับอ้ายยอด ມາກໍມານຳເດີ້ພີ່ນ້ອງ ມາພໍກັນຂີ່ລົດມາເດ້ ບ່ອນຄວາຍເຮົາມາປະຈຳ. ຈູດຂີ້ເຫຍື້ອອີກແລ້ວ ນີ້ຫັກເອົາມາອີກ.
ນີ້ເອົາມາໃສ່ຕໍ່ນີ້.
ເຮີ້ຍ ມັນຊິໄໝ້ຂອງເຂົາເຈົ້າ ເອົາໄປດັງໃກ້ໆນ້ຳເດີ້ ບໍ່ແລ້ວກໍໝົດ. ເຂົ້າໃຈໄໝນ້ອງດຳ? ອ້າວ ເຂົ້າໃຈແລ້ວຄ່ະ. ວ້າ ບໍ່ມີແຕ່ນ້ຳບໍ? ຢຽບນ້ຳນະເຮີ້ຍ.
ไม่ใช่น้ำค่ะ ไปไว้เพื่อที่อยากว่า
ຖ້າມັກຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊຣ໌ນະພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ. ໜາວໂຄດໆ ໜາວແທນເຂົາຜູ້ລົງຢູ່ດຽວນີ້ນະ. ຂະໜາດເຮົາຜູ້ຢູ່ເທິງກໍຍັງຈົນຊິກະດ້າງເລີຍ. ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์ กดติด
ตาม
ด้วยนะครับ อู้ ມັນຊິຕິດໃຫ້ຢູ່ບໍ່ຕອນ ດັງໄຟ ດັງໄຟໃຫ້ລະບ່າວກັບອ້າຍ.
ພີ່ນ້ອງ ມາຫາງົວ ຂຶ້ນຮອດໝ່ອງນ້ອງສາວຫຼ້າ.
ຄືນັກໂຕໂຊດແທນຍອດ.
ຖືກຢູ່ໃນບ້ານ.
ເຮີ້ຍ ເປັນຈັ່ງໃດຄວາມຮູ້ສຶກຕອນນີ້? ອໍ ລົງອີກບາດໜຶ່ງກໍເມືອແນວນີ້ນະ.
ເຫັນແລ້ວ.
ເອົາ <laughs> ຈົນຢ້ານສຽງ.
ດຳມາເກັບ
ຫຼາຍ.
ດຳມາເກັບເລັວໆ. ລວຍ ຫຍັບອອກແນ່. ໂອ້ຍ
ໃຫ້ເຂົາຜິງໄຟ.
ຫອຍ ຫອຍ.
ຫອຍບໍ່?
ຫອຍ.
ໂອ້ຍ
ເກັບລູກເກັບ.
ເຂົາຈະມືດພຸ້ນ.
ມືດເຂົາເຈົ້າຈັ່ງຊິເກັບ.
ມືດເຂົາເຈົ້າຈັ່ງຊິສອນ ເອົາ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ແຫ້ງກະຊິ
ຂ້ອຍນຶກວ່າສຸເຈົ້າເອົາອັນແຍງມາໂຊ.
ແລ້ວຕອນເຮົາວ່າເອົາແຕ່ຂີ້ດິນເນາະ. ເອີ ບໍ່ແມ່ນ ເອົາແຕ່ຂີ້ເຫຍື້ອອອກເລີຍ ຮຸບໝົກໂລດນະ ໄປເລືອກໃຜເລືອກລາວໂລດ.
ຫ້ອງຕອນນັ້ນມັນກໍຢູ່ທາງຂ້າງນະເດ້.
ເດ້ລູກ.
ໄປຊອມ.
ໂອ້ຍ ຄວັນເດ້.
ຖາມອອກມາພຸ້ນແລ້ວ ຄ່ຳມັນຊິອອກມາ.
ກໍເລີຍມາຫາສົບ.
ຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເລືອກເອົາເນາະ.
ໂພດໂພ.
ເອົາເຂົ້າໂລດວ່າມາເລືອກຢູ່ເຮືອນ.
ແລ້ວຄ່ອຍນຳບໍ່ທັນ ເຂົາເອົາມາກ່ອນ.
ດຳໄປເກັບກຸ້ງ.
ຮຸບໂລດ.
ດຳ.
ນີ້ແມ່ນແລ້ວຊິຮຸບ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ຊິສັ່ນລົງນີ້ເບິ່ງ ເບິ່ງ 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 ເບິ່ງ.
ເພາະວ່າ
ດາວລົງດູ
ຕາມເຕືອນຕຶກ
ແນ່ນະເດ້ຊຸມເຈົ້າ.
ຈົນຄ່ຳ.
ບາດສຸດທ້າຍ.
ອ່ະ ສະບາຍດີປ້າລຸງໄໝ?
ສະບາຍດີໄວ້.
ອ່ະ ຊ່ອງນ້ອງສາວຫຼ້າໄດ້ນີ້.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ບາດບໍ່ຢາກວ່າ.
ວ້າວ ແລ້ວສະບາຍຈິງ
ເອີ ແທນ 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 ແທນ. ຮອບສຸດທ້າຍພີ່ນ້ອງ 3 ບາດເມືອ. ເອົາ ກ້ອນຫີນນະ ຄືມັນຍັງອັນຍອດ.
ກ້ອນຂີ້ດິນ.
ກ້ອນຂີ້ດິນບໍ່?
ພໍ ບາດສຸດທ້າຍພໍ.
ສຸດທ້າຍບໍ່ນີ້?
ເຈົ້າກໍໜາວ
ສຸດທ້າຍ.
ໜາວແລ້ວ.
ຢ່າຫຼິ້ນໄຟ.
ໄປຫາຖ່າຍເຄື່ອງແລ້ວ.
ໄປກົ້ນດິນນະ.
ເອົ
າໄປກົ້ນດິນ.
ມາຜິງໄຟ.
ເອົາໄປກົ້ນດິນ.
ເອົາມາໝົດນະ.
ເອົາໄປ ໄປ.
ໂອ້ຍ ພຸ້ນນະ ກອງໄຟໂພດໂພ ເຜົາງົວກໍໄດ້ເດ້ນີ້.
ປິວ ປິວໄປທາງນັ້ນ.
ເອີ ແຍງ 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 ເອົາແຍງອອກແມ.
ໃສ່ເອົາແຍງເປີຍກນີ້.
ເອົ້າ ໄຟສິໄໝ້ດ່າກັນ <laughs> ອ້າຍຍອດເລີຍ.
ໜາວເກີນ ເພິ່ນນະຊວນຂຶ້ນຕັ້ງແຕ່ຢູ່ພີ້ໃດ
ບໍ່
ຂຶ້ນນະ ວ່າຊັ້ນ ໄດ້ກຸ້ງຫ້າໂຕ.
ໄດ້ກຸ້ງຫ້າໂຕຊວນຂຶ້ນ.
ໜາວເກີນ. ໂອ້ຍ
ວ່ານີ້ຢ່າມາເດີ້ ໜາວ
ໆ. ມັນກໍເປັນຕາປ່າເລີຍ.
ມັນແດດພຸ້ນ.
ໜ້າຢາກຊວນມາຫຼາຍ.
ແຕ່ເພິ່ນມັນຮ້ອນກະກຸ້ງກະຕ້ອງໃຊ້ສິໝົດ.
ເອີ ກຸ້ງກະເບິດຄືນ້ອງອັນອ້າວຫັ້ນແຫຼະ.
ໄປກະສອນ.
ໄຜກະຂອງລາວບໍ່ຫ່ວງຫັ້ນເນາະ.
ແຕ່ວ່າສົງໄສສິມາແຕ່ຫາງົວຫາຄວາຍແລ້ວມາສອນດອກ. ໜາວ ໜາວ ໜາວ.
ເຮັດແນວໃດກິນນີ້ເມືອນ ກ້ອຍບໍ່? ກຸ້ງຍັງບໍ່ໄດ້ລ້າງພີ່ນ້ອງ ມັນກໍເລີຍເປັນແບບນີ້ເນາະ. ແຕ່ມັນກໍກຸ້ງນະງາມໃສ.
ໂຕພໍດີພໍດີ ໂຕໃສໆ ຄືນ້ຳມັນໃສເດ້ ຍາມນີ້ນ້ຳໃສ.
ແຕ່ວ່າມັນຖືກຂີ້ດິນຖືກຂີ້ຝຸ່ນ. ຫົວຍອດ ຜູ້ບ່າວອີຫຍັງສັ່ນແດດໆແທ້.
ເສື້ອຜ້າເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ເອົາມາ.
ເດ້ ເສື້ອຍາວ.
ຖົງຂະຍາວເພິ່ນບໍ່ເອົາ. ໂອ້ຍ ເຈົ້າກໍແກ້ເສື້ອ
ຢ່າຫຼິ້ນໄຟນະ.
ເຈົ້າແຄບເອົາຮູບແລ້ວ.
ແຄບເອົາຮູບຕົວໃດ? ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ນ້ອຍໆນະ ຫຼິ້ນໄພ້ບໍ່?
ຢ່າຫຼິ້ນ.
ໄພ້ທີ່ຫຼິ້ນໄພ້.
ຮຸບໝູ ບາດນີ້ເຮົາເມືອໄດ້ ຈຸມລາວຕຽມໜາວຕໍ່. ເຄີຍກາງສອນເນາະ.
ເວລາເມືອ.
ລູກເຂີຍຫຼ້າໜາວແຫຼະ ລູກເຂີຍກາງຍັງບໍ່ໄດ້ໜາວ.
ກະດອກຂັບມາມັນກໍຊິຖືກແນ່ເນາະ. ຈອດທາງເທິງບໍ່?
ບາດກໍເມືອແລ້ວຂ້ອຍ.
ໜາວ. ຖ້ານ້ຳເລິກໆແຮງກະຕົກໄດ້ຫຼາຍເດ້.
ໃຫ້ມັນເຂົາສອນດູ ບໍ່ຢາກຢູ່ພູຢູ່ເທິງເອົາບາດດຽວເຫັນແລ້ວ. ອີ່ມແລ້ວເຮົານະຄົນດຽວ. ໄປ ຂີ້ເຫຍື້ອຄືກຸ້ງອັນນີ້ປ້າ.
ນຳກັນ.
ນ້ຳລາຍໂຍດໆ ຈະຄຸຍເນາະ ບາດນີ້ກໍແຊບ. ກຸ້ງເອຊ່ອຍ
ແມ່ແຍງນະ.
ຈັບໄປໄດ້ ຄົນລະສ່ວນ.
ຢ່າມາໃກ້ໄດ້ ນ້ຳລາຍຊິໂຍດໃສ່ຢາກ ກໍຈະແຊບ.
ເຈັບ
ໄປໄດ້ເຄີຍກາງ.
ນີ້ກຸ້ງເຕັ້ນ ກຸ້ງເຕັ້ນອັນນີ້ນັ້ນ.
ນີ້ຄືກຸ້ງເຕັ້ນ.
ກຳລັງສົດໆ ຫາກະເທໃຫ້ກຸ້ງ. ຢ່າມາເລືອກໃກ້ໄດ້ ນ້ຳລາຍຊິໂຍດໃສ່ຢາກ.
ມາ ຕູ້ຈະມາ ຢ່າ
ເຮັດຫຍັງນະ?
ເອີ
ໃຫ້ພໍ່ເຈມ.
ພໍ່ເຈມນະ ພໍ່ເຈມໄປສອນລູກເຂີຍກາງ ມາສອນບາດນີ້.
น้องเปียกยัง
เอ้ย เราเห็นขู่กุ้งแล้วไปเมือ <laughs> อันนั้น เราสิมาเอาแยงไปส่อนต่อซุมเฮาเนาะ ไปพี่น้อง ลาละ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน
ขอบใจสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สบายดี
ไม่ได้กิน
ยัง